ไม่มีงานทำครับ เดินเล่นทางหน้าบ้าน แล้วก็จะไปเลี้ยงวัวครับ ดูนะครับ ช่างอ้อนกำลังจะปล่อยงัว ครับ ช่างอ้อนจะมาเลี้ยงวัว กำลังจะมาปล่อยวัวออกจากคอกครับช่างอ้อนครับ ดูนะครับเปิดประตูออกมา จะปล่อยวัวออกคอกครับ เป็นวัวที่มีอยู่ หลากหลายเลยครับ จ้างคนงานเลี้ยงวัวก็ประมาณวันละห้าร้อยครับ ดูนะครับผมจะปล่อยวัวไปไปเลี้ยงครับ นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม ออกไปแล้วครับ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตัวที่เก้า อันนี้นะครับผมจ้างคนงานมาก็ประมาณห้าร้อยบาทต่อวัน แล้ว แล้วเขาก็ปล่อยไปผมก็เดินตามไป ครับเป็นวัวเขาเองไม่ใช่วัวผมหรอกผมก็มาอยู่บ้านใกล้กัน ครับ นะครับ เจ้าของคนเลี้ยงวัวเขาขี่รถจักรยานตาม เขาชื่อผีบ้าครับนี่ไอ้หลงด้วย นั่นเห็นไหมครับ เขาก็ไล่วัวไป ครับมาหน้าบ้าน หัวหน้าเครือ บ้านของนายจอกด้วยครับ ตัวเล็กขี้ครับนี่ดูโอ้โหขี้เต็มดากเลย ครับ ผมก็เดินมาตามงัวมา นี่เลยครับ มาแค่นี้แล้วผมก็กลับแล้วครับ ครับส่งไปถึงทุ่งนา ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับผมก็เดินกลับ เก็บภาพนิดๆหน่อยๆกลับ กลับเข้าบ้านช่างอ้อน บ้านช่างอ้อนนี้เป็นธรรมชาติดี ครับ ก็เดินไปมีต้นมะม่วง มีบ้านอยู่ข้างทาง เสียงไก่กำลังออกไข่ ครับนี่ครับคือคอกวัวบ้านนอกครับเนี่ย ครับอยู่หน้าบ้านช่างอ้อนครับ มีมะม่วงสายพันธุ์ดี ครับเนี่ยมีต้นกลุ่ม แล้วก็มีผักกระถินมีตะขบ มีผักสะเดา มีมะละกอ ครับ มีไอ้หลงเดินนำหน้า แล้วก็เดินมา ถึงบ้านช่างอ้อนพอดี นี่ครับทางบ้านช่างอ้อนมีสี่สามแยกสี่แยก เดินเข้าไปนี่บ้านช่างอ้อนครับ เดินเข้ามาทางเลอะมากครับ เป็นทางทุรกันดาร อยู่ในป่าดงดิบ เงินทองก็หายากทางก็เป็นขี้โคลนฝนก็ตก เลอะเทอะหมดเลยแต่ลูกค้าตัดผมก็เยอะเหมือนกัน ครับ นี่ ทางเข้าบ้าน ครับใครมีจิตศรัทธาจะบริจาคหินก็บริจาคเลยนะครับ ทางเข้ามาบ้านช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับเนี่ย ดูนะครับ ดูร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับ นี่ตัดผมราคาขนาดนี้ครับ นี่ ร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์เป็นคนยากคนจนทำงานเพื่อชีวิตต่อสู้เพื่อชีวิต เมื่อก่อนเป็นเด็กเลี้ยงควายเป็นเด็กเลี้ยงวัวดู บ้านของช่างอ้อนชื่อบ้านแม่ของช่างอ้อนแล้วก็เดินมา ถึงนี้ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ สวัสดีนะครับนี่ต้นแคที่ผมย้ายมา ตอนนั้นอ่ะตอนหน้าแล้งอ่ะมันเกิดแล้วครับ ขอบคุณครับ